โอเคนะครับขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามีกัน map Toilet Tower Defense มาลง endless ไป auto ยาวๆ <laughs> auto skip ยาวๆ เราจะไม่หยุด skip เลย เราจะ auto ไปเรื่อยๆ เราจะไม่หยุดแม้แต่นิดเดียวเราก็จะไม่หยุด ใช่ เราไม่ได้โกหก แล้วก็รอ วันนี้เรามากับเจ้า Hyper Leprechaun Speaker Repair Drone Green Laser แล้วก็ Santa ที วี Man โอเค เซตประมาณนี้แหละ Leprechaun น่าจะไม่ได้วาง <laughs> น่าจะนะ แรกก็รอวาง Green Laser เอาวางไป ด้านหน้าวางอีกตัว แล้วก็อัพตัวด้านหน้า เดี๋ยวเราใช้แค่ตัวด้านหน้าตรงนี้ เดี๋ยวเรากดขาย รอนะฮะ โอเค กดขายได้เลย แล้วก็รอ skip wave ไม่พอดีเป๊ะ ไม่พอดีนี่หว่าเหลืออีกสาม โอ้โห นิดหน่อยก็ไม่ให้เนาะ โอเคได้แล้ว ก็รอ wave skip วันนี้เราไปแบบชิวๆแพ้ก็แพ้ไปเลย <laughs> เราปล่อย เราปล่อยเลย แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ อัปเกรดกินไปก่อน แล้วก็มาอัปเกรดตัวเงิน แล้วก็รอนะคะ ตอนนี้รออัพตัวเงิน ห้าร้อย อืม ช่วงแรกๆกับแพงอยู่แล้วตัวเงินอะ ห้าร้อยไป มันยังไม่ค่อยคุ้มเนี่ยช่วงแรกๆอะ โอเค แล้วเราก็อัพขั้นห้าร้อย รอ รออีกตัว รออีกตัวแป๊บหนึ่ง รอ ห้าร้อยไป ได้สองตัวเลย ได้สองตัวเลย ก็รอวาง hyper เราต้องวาง wave ที่สิบเอ็ดนะฮะ เราจำได้ เราลงบ่อย เรามาเก็บ rank ใช่ เรามาเก็บ rank ขั้นนี้ต้องอัพไปก่อน เราก็รอนะฮะ รอวาง hyper หรือรออัพดี อัพดีกว่ามั้ง เออ เออ อัพ อัพ อัพก่อน อัพให้ครบก่อน เออ เนี่ย ทำไมตรงนี้มันมีแสงสว่างประกายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ภูเขาไฟระเบิดใช่ไหม ถ้าตัวนี้ตายอะ skip wave ปุ๊บ เราจะวาง hyper ได้ เป็นไง การคำนวณ นี่ไง คำนวณพอดีเป๊ะ <laughs> พอดีเป๊ะ เอ้า ตัวนั้นไม่ได้อัพเหรอ <laughs> ลืมกดอัพ <laughs> ลืมหรือไม่เห็นก็ไม่รู้ เราโอเค อัพไป ขั้นแรก damage มันห้าเหมือนเดิม อ่า มีคูณสอง เอ็กซ์ พี Boost Weekend ดีมาก วันนี้วันอะไรอะวันเสาร์ เออ พรุ่งนี้เด็กวันหนึ่งต้องรีบปั๊ม เราต้องถึงเวลห้านะฮะ แล้วเราก็จะลงรัวๆ บอกเลยได้เงินเยอะแน่นอน โห แล้วถึงเวลห้าสิบก็ห้าพันแล้วอะ ได้เยอะมาก สี่พัน อัพไป <laughs> อัพตัวตัง <laughs> ไม่ได้อัพ hyper หรอก มันแพง แล้วเดี๋ยวเราก็รออัพ สองพันเนาะ เราอัพตัวเงินก่อนดีกว่า พอให้ Green Laser เขาเคลียร์ไป Green Laser ต้องเคลียร์ ต้องช่วย hyper อัพดีไหม ไม่เอาอะเก็บเอาอัพตัวตังก่อน อัพตัวเงินกัน ต่อไปเด็ก นิดเดียว โอเค อัพไปสองตัว จริงๆ อัพ hyper ได้นะ แต่ไม่อัพ อัพตัวตัง <laughs> โอ้นิดเดียว นิดเดียว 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 อัพ โอ้โห เออ อัพได้แล้ว ตอนที่เงียบนี่รอนะ รอเงินได้ แล้วก็เราอัพขั้น หนึ่งพันห้าร้อย ของ Green Laser รอ อัพเกรดหรืออัพนั่นดี อัพเกรดไปดีกว่า สามพันใช่ไหม โอเค อัพไป นิดนึง อัพไป อีกตัว โอ้ยังอัพไม่ได้ อัพ hyper ก่อนดีกว่ามั้ง ด่วน ยังอัพไม่ได้มันก็อัพไปกัน แล้วก็อัพ hyper อัพ hyper เสร็จก็เดี๋ยวจะอัพตัวตังให้มันครบ ให้มัน level max อะให้มันตันไปแล้วอะ เราก็รอนะฮะ skip wave ก็ได้พอดีอะโอเค อัปเกรดไป อีเลเซอร์สี่พันเดี๋ยวค่อยอัพ อัพตัวตังก่อน อัพตัวตังให้ครบแล้วเดี๋ยวก็อัพ hyper รัวๆ อัพ green ก่อนดิ green slow hyper ทำ damage combo นี่มันดีจริงๆ อัปเกรดไป เกรดตัวตังนะไม่อัปเกรดพวกนี้นะ ชิวๆครับ ชิวๆ หกพัน รอเว็บหน้า น่าจะได้ โอ้โห สองร้อย ไม่ให้ด้วยนะ ไม่ตายอีก ก็จะตาย เอาอัพได้แล้ว ลืมดู อีกตัว เราจะได้ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ฉะนั้นก็ได้พอดีอะ โอเค ได้พอดี รอเว็บ รอแค่เว็บ skip โอเค hyper หมื่นห้า หมื่นห้าเลยเหรอ อ๋อ เออ ขั้นนี้มันหมื่นห้าจริงด้วย รอ รอ รออัพ hyper ระเบิดเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ระเบิดเลเวลนี้มันไม่เท่าไหร่ เนี่ย ระเบิดมาก็ไม่มีปัญหา แต่ Green Laser เราอาจจะมีปัญหา เมื่อกี้เลเซอร์มันกันได้น้อยกว่า hyper หรือเปล่า หรือกันได้เท่ากันก็ไม่รู้ โอ้โห พันเดียวว่ะ พันเดียว อัพหน่อย ได้ไหม นิดหน่อย นิดเดียว นิดเดียวหมื่นห้าแล้ว เฮ้อ นิดนึงไม่ให้เนาะ นิดเดียวเองอะ ไม่ให้อะ อะไรอะ อ่ะ ต้องรอเว็บสคริปต์อะ หืม แมวก็วิ่งเร็วเกิน วิ่งเร็วแต่เลือดน้อย แล้วเราก็รอจะอัปเกรด เรารออัปเกรด ได้ไหม หมื่นสาม สามหมื่นห้า เราใช้สามหมื่นห้า แล้วก็รอไป เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูดิ ข้างบนนั้นมันคืออะไร แบบถึงแล้วจะให้ตัวดีๆอ่ะ <laughs> อ้าย โอ้ยตกแบบ นะ เดี๋ยวรอดูแป๊บนึง ตกแมปเฉย เราไปไม่ได้เหรอ ใช่ เราไปไม่ได้ เฮ้ย อยู่ได้ ได้ เราต้องมาทางนี้แล้วก็กระโดดขึ้น แต่ประเด็นคือจะกระโดดขึ้นได้ตรง อ้อ ได้ แต่ตรงเนี้ย ขึ้นได้ไหม เฮ้ย เว็บหน้าผม เว็บหน้าน่าจะอัพ hyper ได้นะ เว็บหน้า ในระหว่างที่ unit เรากำลังตี เราก็มาเดินเล่นชิวๆ อ๋อ ฮะ <laughs> ลอย <laughs> ผมลอย <laughs> บัก บัก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า บินได้ คนไทยบินได้ เอ้า อะไรวะเนี่ย เอาแล้ว เอา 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 เอาบักเลย เล่นไม่เข้าเรื่องอีกแล้วเรา <laughs> reset กลับไป ไปวางเพิ่ม วาง hyper เพิ่ม วางเอ้ยไม่มีที่วางเดี๋ยวหาที่วางแป๊บโอเควางได้แล้ว อะไรวะไม่เดินเล่นอะไรก็ไม่รู้ เออ ไร้สาระจริงๆเลยเราเนี่ย รอ หกพันอัพไป ไปหมื่นห้ารอดีๆ รออย่างเดียว เรารออย่างเดียวตอนเนี้ย ยังไม่พอเลยเงิน โอ้โห นี่สามพันเอง สามพันเองนิดหน่อย นิดเดียวเอง สามพันอะ สองพัน โอเค เว็บหน้าพอดีแหละ เว็บหน้าพอดีแหละ <laughs> นั่นไงว่าแล้ว แล้วก็เราอัพอีกขั้นหนึ่ง อืม หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลขสวยมาก บอกเลยอนาคตเดี๋ยวเอาไปแลก Titan Clover แน่นอน <laughs> Titan Clover น่าจะราคาสูงกว่า ในอนาคตนะ ย้ำว่าในอนาคต แต่ตอนนี้เขายังต่ำกว่า แต่จริงก็อยากแลกเป็นไท Titan Clover แหละ แต่ว่ามัน ไม่รู้ดิ เอาไว้ใช้งานก่อน เอาให้ เอาให้ใช้งานให้คุ้มก่อน เอา hyper ใช้งานให้คุ้มก่อน <laughs> ซื้อมาหลักหลักร้อย <laughs> หลักร้อย บอกแค่นี้แหละ บอกราคาจริงไม่ได้ บอกแล้วมันเจ็บไปทั้งหัวใจ เจ็บมาก เสียหายหนัก เว็บหน้า เนี่ย มันสองหมื่นแปดตลอดเลยอะ โอ้โห เห็นไหม นิดนึง นิดนึง เอาเว็บหน้า เว็บหน้าแหละ เว็บหน้าแหละ ดูออก เว็บที่สามสิบเจ็ด อัปเกรดไป เราเอาโดรนดีกว่า เอาโดรนไปช่วยกัน เดี๋ยวเว็บหน้าแล้วก็อัปเกรดโดรน จะเอาให้โดรนตันเลย ยิงมา โอเค อัปเกรดไป แล้วก็วาง hyper เพิ่ม วางแถวนี้แหละ รอ รอ skip นะ รอ skip โอเค กิจมาแล้ว ดีนะเราวางโดรนไว้ก่อน เป็นไง แต่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่า wave สี่สิบมันจะกิจมา <laughs> เพราะมันชิลอยู่แล้ว ไม่ต้องวาง hyper ก็น่าจะเคลียร์ทันอยู่แล้ว ล้านห้าเองเหรอ ไม่เองอะล้านห้าเยอะนะนะ ก็เยอะ ก็เยอะ เยอะ นิดหน่อยเอง ไม่เยอะมาก ดูดิ นี่กิจโดนแค่ นี่นะ กิจ กิจโดนแค่ตรง ตรงกลางมันอะตรงกลางของ hyper อะโดนแค่นี้นะ ตายเลย <laughs> ยังไม่ได้โดนยิงเลย หมื่นห้าเอาอัพไป ลืมดู ไปสามหมื่นห้า แต่เรา skip รัวๆ เราไม่สนแล้วว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะ มันไม่ชนะนี่ว่าโหมดนี้มันไม่มีวันชนะ มันเป็นโหมดไม่มีที่สิ้นสุด หมื่นสามหมื่นห้า แพงไปไหมอะสามหมื่นห้า ขอเหลือสองหมื่นได้ไหมอะ ขอเหลือสองหมื่นได้ไหม อยากเหลือสักสองหมื่น สองหมื่นห้าก็ได้ สามหมื่นห้าก็แพงไป พี่ก็ สามหมื่นห้าแรงเกิน รอ เราก็รอ สองหมื่นเก้าเว็บหน้าได้อะ เนี่ย ไอตัวเนี้ยหลุดตลอดเลย เนี่ย หลุดตลอด ลาแซนชิดเนี่ย ตัวเนี้ยเลยนะ หลุดตลอด มาด้านหลังตลอด ตัวละจำได้เลย มันมา มัน มันถึงด้านหลังตลอดเลยนะ อ่ะจริงๆ เราไม่รู้ว่าเราจะไปได้กี่เว็บนะฮะ เราจะวางแบบนี้แหละ เราไม่สนหรอก เราไม่เอา leaderboard เพราะไม่น่าได้ ดูทรงแล้ว ทำได้สูงสุดแค่แปดสิบกว่า หกพันเอาไป wave ที่สี่สิบเจ็ด น่าจะอยู่มาถึงด้านหลังนะ ใช่ไหม หรือไม่ถึง ถึง โห แล้วดูเลือด แล้วดูเลือดดิ เหลือแค่หกแสนเอง ใช่ไหม หกแสนหรือหกหมื่น ไม่รู้ ดูไม่ทัน น่าจะหกหมื่นนะเมื่อกี้ อยากให้เขามีคูณสองอะ ให้มันเร็วๆอะ เออ จริงนะ อยากให้มัน อยากให้เขามีจริงๆ อัปเกรดไป เอาเอาเอาอัปเกรดไม่ติดด้วย มีการกดอัปเกรดไม่ติด เป็นไงล่ะ นั่นไง มาอีกละไอ้นี่เลย Last Scientist Toilet เร็วไม่พอนะ เลือดจังเยอะอ่ะ โอ้โห แล้วก็มาเคลียร์ตัวด้านหลัง โห เลือดเหลือเป็นล้านเลย โอ้โห ล้านหกแสน ใจแอนบอส ไมเคิลแจ็คสันมาแล้ว เรา skip เรื่อยๆ เราไม่สนว่าเราจะว่าเราจะแพ้ wave ไหน โอเค ด้านหลังเคลียร์หมดแล้ว wave หน้าได้ wave หน้า ถ้า skip ปุ๊บ อัพ hyper ได้ skip skip เถอะ skip เนี่ยทีเงี้ยไม่ skip เออ ให้มันได้แบบนี้ skip แบบนี้แหละดีมาก เออ บอกเลยโหลดนานแน่คลิปเรา <laughs> สิบหกนาทีแล้วอะ สี่พันรออัพ รออัพเลย โอ้เหลือสี่ล้าน หลุดมาถึงตรงนี้ อืม ไม่น่ารอดแล้วมั้ง สี่พันอัพไป อยากหยุดนะ แต่เราไม่หยุดหรอก เราไม่ได้ให้เรา เราไม่ได้จะเอาติด leaderboard ถ้าเอาติด leaderboard หยุดไปนานละ <laughs> ไม่น่ารอด เวลสี่สิบกว่านี่ ไม่หยุดก็ไม่น่ารอด โห โอ้โห มากันเต็มเลย นั่นเคลียร์ hyper แค่ เอ้ยไม่ใช่ดิ นั่นเคลียร์วอตแค่ตัวเดียวเองนะ โห ฮะ ไปได้ถึงหกสิบอะ <laughs> ห้าสิบนี่ยังไม่ได้ปิดนะ ยังไม่ได้ปิด auto เลย น่าจะ น่าจะ น่าจะใกล้แพ้แล้วแหละ <laughs> ใกล้แพ้แล้วแหละ เจ็ดล้านเนี่ย ดูเลือดดิ เจ็ดล้าน ใช่ไหม ไอตัวนี้เก้าล้าน โอ้โห น่าจะแพ้แล้วแหละ แพ้ แพ้แล้ว เห็นเจ็ดล้านก็แพ้แล้วนะ <laughs> เอาจริงๆ เลือดมันเจ็ดล้าน เลือดมันเยอะมาก หืม หลับรัวๆ เอ้ย ถ้าเซตนี้ไหวนี่งงเลยนะ ไหวเหรอ ไม่ไหว ตัวนี้หลุดมาแล้ว นี่ตัวนี้เลือดเก้าละ หลุดมาหมดแล้ว <laughs> น่าจะจบแล้วแหละ <laughs> จบแล้วแหละ <laughs> เว็บห้าสิบเจ็ด เฮ้ย ได้ไปไกลอยู่นะ ไกลมากเลยนะ แล้วลองคิดดูดินะ ผมได้ถึงเลเวลห้า แต่แบบมาแบบเนี้ย แบบสิบกว่านาทีอะ ได้เงินห้าพันแล้วอะ โอ้โห โคตรคุ้มอะ บอกเลย บอส toilet เลือดห้าล้าน ไม่เยอะนะ บอส toilet สี่จุดศูนย์อะ แพ้แล้ว เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดินเข้าบ้านก็จบเกม ก็ จี จี จบเกมแล้ว ขออัพ hyper ตัวนี้ให้ตันก่อนที่จะจบเกมได้ไหม โอเค เอ้ย ไปได้ถึงห้าสิบเก้า wave แต่เราเคลียร์ได้ไม่กี่ wave หรอก ห้าสิบกว่า wave เรียบร้อย ชน ไม่ตายก็ตัวบอสตัวนี้เรียบร้อย ห้าสิบสาม มันขึ้นมาเราเคลียร์ไปห้าสิบสาม ก็ได้อยู่ ก็ดีก็คุ้มอยู่มั้ง คุ้มอยู่ <laughs> เออ อย่างน้อยก็ได้ห้าพันสามร้อย ถ้าเรากดทัน สองพันหนึ่งร้อยเหรอ ก็ดีนะ สองพันหนึ่งร้อย เอ้ย เรามีสองพันหนึ่งร้อย ไหนอะ โอ้โห นิดเดียว ไปต่อก็ไม่น่าได้ เดี๋ยวคลิปนานเกิน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละไปละ